สวัสดีครับวันนี้เราจะพาชมนะครับ เป็นห้องพัก Family Room ของเซ็นทาราแกรนด์มิราจบีชรีสอร์ทพัทยานะครับ ก็เข้ามาก็ปิดประตูโอเค ซ้ายมือก็จะเป็น ห้องนะครับ เป็นห้องพัก ของลูกๆเด็กๆนะครับ ห้องพักของลูกๆนี่ ก็จะมีชั้นวางของ ผ้าเช็ดตัวให้นะครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ห้องเด็ก แต่มันปิดเปิดประตูได้นี่ ปิดได้เปิดได้ มีห้องรับแขก ทีวี มินิบาร์นะครับ มินิบาร์ก็อ่างล้างมือ น้ำกาแฟ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เย็นนะครับ ตู้เย็น สามารถมองวิวทะเลได้รอบเลยนะครับ แล้วก็มาด้านนี้ ด้านนี้ซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือก็จะเป็นห้องนอนใหญ่ เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำกันก่อน ห้องน้ำอยู่ขวามือ นี่ก็คือห้องน้ำนะครับ ก็จะมีอ่าง แล้วก็ห้องอาบน้ำ ชักโครก ชักโครกที่นี่มีสายฉีดชำระ แล้วก็ กระดาษทิชชู่ แล้วก็นี่ก็ อ่างล้างหน้านะครับ กระจกบานใหญ่ พร้อมกระจกแต่งหน้าของคุณผู้หญิง แล้วก็ผ้าขนหนูเตรียมพร้อมนะครับ ห้องนอนใหญ่ก็จะมีวิวทะเลเช่นกันนะครับ วิวทะเล พัดลมเพดานเนี่ย เดี๋ยวต้องมุมนี้ ตกแต่งผนังนะครับ สวยงาม เตียงขนาดใหญ่ก็จะมี อันนี้ก็เป็น ไฟอ่านหนังสือ โทรศัพท์ ให้ดูพัดลมเพดานหน่อยมีพัดลมเพดานนะครับ ส่วนตรงนั้นก็จะเป็น ตู้เสื้อผ้า อันนี้ก็ตู้เสื้อผ้านี่ก็ ถ้าปิดประตูห้องนอนก็จะเป็นเปิด ตู้เสื้อผ้าก็จะมีเซฟ เครื่องชั่ง รองเท้าแตะเราเป็นรองเท้าผ้าใบเนาะ โอเค แล้วสามารถเดินออกไป ตรงระเบียงได้ นี่ระเบียงก็จะเป็นวิวทะเล จากห้องนอนใหญ่หรือจากห้องโถงสามารถออกระเบียงได้นะครับ ตรงนู้นก็เป็นโซนสวนน้ำที่เราจะไปเล่นกัน ก็โรงแรมก็กว้างใหญ่นะครับ หลายชั้นหลายห้อง นี่วิวทะเลนะครับ สวนน้ำที่นี่สนุกครับ เหมาะสำหรับเด็กๆครอบครัวนะครับ ครอบครัวสนุกมาก นี่หาดเทียม หาดจริงมีหมดนะครับ มีกิจกรรมให้เล่นเยอะแยะนะครับ ก็ นี่ระเบียงสามารถเดินรอบเลย เดินรอบได้นะครับ เดินได้รอบ นี่ ตรงนู้นสามารถมองเห็นห้างเทอร์มินอล 21 นะครับ เดี๋ยวข้างหน้าเราจะมาพักกัน นี่ก็ บรรยากาศรอบๆ ลมเย็นมากๆเลยครับตอนนี้ครับ นี่อันนี้เป็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับ บรรยากาศคร่าวๆ เดี๋ยวเราจะลงบรรยากาศตอนเล่นน้ำให้ดูนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ